Variety Mum สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกครั้งนะคะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหาสุขภาพกันนะคะ มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ได้เขียนฝากไว้ใต้คลิปว่านะคะ อยากให้เพชรช่วยสอนนะคะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ อาการปวดก้นกบนะคะ หรือว่าบั้นเอวนะคะ ซึ่งสาเหตุมาจากนะคะการนั่งผิดท่าหรือว่าการนั่งนะคะเป็นเวลานานๆ หรือว่าผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์แล้วก็รับแบกน้ำหนักของเด็กในครรภ์ของลูกนั่นเองนะคะ ซึ่งหลังคลอดก็ยังปวดอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื้อรังได้นะคะ ถ้าใครที่มีปัญหานะคะ บริเวณบั้นเอวหรือว่าก้นกบนะคะ เดี๋ยวตามเพชรมาเลย เพชรจะสอนวิธีการแก้อาการนะคะ ในการกดจุดและวิธีการยืดค่ะ ตามเพชรมาเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมายืนนะคะ ในท่านะคะเปิดนะคะฝ่าเท้านะคะให้รับน้ำหนักนะคะหรือว่าตั้งฉากนะคะให้แข็งแรงเป็นฐานแข็งแรงนิดนึงนะคะ แล้วให้ท่านผู้ชมนะคะใช้นิ้วโป้งนะคะทั้งสองเนี่ยกด นะคะเราจะใช้ในการกดจุดและการยืดด้วยนะคะ กดตรงนี้นะใช้แรงนิ้วโป้งนิดนึงนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆโน้มลำตัวไปด้านหน้า แบบนี้นะคะช้าๆหายใจเข้าและหายใจออกนะคะค่อยๆแอนนะคะหน้าท้องนะคะไม่ให้ปวดหลังนะคะแต่เราสามารถที่จะแอนหน้าท้องยืดไปนะคะเราจะรู้สึกว่าตรงบริเวณก้นกบตรงนี้นะคะเนี่ยได้นิ้วโป้งกดลงไปโอ้จะถูกกดจุดแล้วก็ยืดนะคะตรงบริเวณขาหนีบหน้าท้องของเราที่ถูกยืดนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ยืดกลับไป ซึ่งบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณบั้นเอวนะคะลงไปตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นก้นกบนะคะ แล้วเราสามารถที่จะขยับได้นะคะตรงบริเวณนี้เลยใช้นิ้วโป้งจากจุดนี้นะคะเลื่อนลงมาอีกนะคะ หายใจเข้าหายใจออก แอนหน้าท้องหรือว่าแอนบั้นเอวไป เราก็จะใช้นิ้วโป้งทั้งสองเนี่ยนะคะแบบนี้เลยนะคะกดจุดไปเจอแล้วนะคะหายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้นิ้วโป้งนะคะเดินนะคะ กดจุดจากบั้นเอวนะคะ หรือว่า หลังนะคะด้านล่างนะคะกดไป กดจุดไปแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งเลยนะคะ อาจจะใช้แรงของนิ้วโป้งนิดนึงนะคะ กดไปให้ทั่วบริเวณก้นกบตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดไปเอียงซ้าย นะคะ เอียงขวา โยกซ้าย โยกขวา เดินนิ้วโป้งไปเลยนะคะ แล้วก็เดินนิ้วโป้งไป แล้วก็นะคะ ขยับ นะคะไปด้านหน้านะเป็นการยืดและเป็นการกดจุดนะคะ ได้นะคะ ไปด้วยกันเลยทั้งสองอย่างนะคะ กดไป นะคะ ถ้าเราเจอบริเวณนี้เจ็บนะคะ เราสามารถที่จะเอียงยกตัวไปด้านซ้าย ถ้าเราปวดด้านขวา เราก็สามารถเอียงตัวไปด้านขวา โดยใช้น้ำหนักของนิ้วโป้งนะกดลงไป แต่ถ้าใครนะคะคลำแล้วเจอจุดกดเจ็บแบบนี้นะคะ สามารถที่จะยืดไปด้านหน้า ยืดไปยืดไปนะคะ เราจะได้ถึงนะคะขาของเรา แล้วก็จะได้บั้นเอวนะคะ ก้นกบไปด้วยเลยนะคะ ง่ายมากๆใช่ไหมคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ นวดหรือว่ายืดไปเรื่อยๆนะคะ 10-15 นาทีนะคะ 3 รอบ 3 เซตเลย หรือว่าถ้าใครมีเวลา 5 เซตเลย จนอาการปวดนั้นหายไปนะคะ ต่อไปนะท่าที่ 2 นะคะ เดี๋ยวให้เรานะคะยืน ไปแบบนี้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ยืดอกขึ้น กางมือออกไปนะยกมือขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ วางมือมาแตะที่พื้น ถ้าใครได้เท่าไหนเอาเท่านั้น สามารถที่จะเอาฝ่ามือนะคะ มาวางไว้นะคะ ใต้ฝ่าเท้าแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆลดศีรษะลงไป หายใจเข้าหายใจออก ขยับซ้าย ขยับขวา ขยับสะโพก เราจะได้แฮมสตริงนะคะ แล้วก็ยืดไปถึงนะคะ สะโพกนะคะ แล้วเราก็จะได้นะคะ ตรงบริเวณก้นกบด้วยค่ะ
หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ตามองไปด้านหน้า ค้างไว้หายใจเข้าหายใจออก ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ เพราะว่าการปวดก้นกบนะคะ ก็จะลามมาถึงตรงบริเวณ เอ็นร้อยหวายของขานะคะ ด้านล่างแล้วก็นะคะขึ้นไปนะคะบริเวณขานะคะ ด้านบนนะคะ ด้านหลังลามไปถึงสลักเพชรหรือว่าสะโพกไปถึง ก้นกบนะคะ เสร็จแล้วหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยๆนะคะย่อนนะคะ หน้าท้องลงไป ย่อนลงไป เห็นแบบนี้นะคะย่อนลงไปแน่เราจะได้นะคะ ทั้งขานะคะ แล้วก็ได้บริเวณก้นกบเลยค่ะท่านผู้ชม
ขยับซ้าย ขยับขวา ขยับซ้าย ขยับขวา
ตามองไปด้านหน้า แล้วก็นะคะเขมวท้องแล้วก็ ค่อยๆนะคะ วางนะคะหน้าท้องลงไปนะคะหย่อนหน้าท้องลงไป ขยับขวา นะคะขยับซ้าย พับนะคะงอศอก หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยดึงลำตัวขึ้นมาเปิดไหล่
เห็นไหมคะ สองท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะง่ายมากเลยนะคะที่สำคัญนะคะการยืนแล้วเอานิ้วโป้งกดจุดแบบนี้นะคะข้อควรระวังนะคะถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าวิงเวียนศีรษะหรือว่าไม่สามารถที่จะเป็นฐานความแข็งแรงของขาได้ก็นะคะยืนตรงแบบนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยนะคะใช้นิ้วโป้งนะคะ กดลงไปตรงบริเวณก้นกบเลยนะคะท่านผู้ชมสลับกันไปแบบนี้นะคะสลับซ้ายสลับขวานะคะกดใช้นิ้วโป้งกดไปแบบนี้นะคะให้รอบสะโพกบั้นเอวด้านข้างนะคะซึ่งนะคะบริเวณนี้สัมพันธ์กันเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมสามารถใช้วิธีนี้นะคะแค่2ท่ารับรองค่ะท่านผู้ชมจะรู้สึกดีขึ้นแล้วทำบ่อยๆเป็นประจำไม่เป็นอันตรายนะคะ คุณจะนะคะอาการดีขึ้นและหายไปนะคะที่สำคัญนะคะข้อควรระวังนะคะถ้าท่านผู้ชมที่เริ่มทำเป็นครั้งแรกนะคะก็สามารถที่ค่อยๆนะคะทำช้าๆนะคะไม่ต้องนะคะแอนหลังให้มากนะคะได้เท่าไหนเอาเท่านั้นค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่นำเทคนิคนี้ไปใช้แล้วนะคะเห็นผลอย่างไรนะคะก็สามารถเขียนมาเล่าให้กันฟังได้เลยนะคะแล้วถ้าใครที่มี ข้อ สอบถามหรือว่าข้อสงสัยใดๆก็กรุณาเขียนไว้ใต้คลิปให้เพชรได้เลยนะคะเดี๋ยวเพชรจะมาตอบให้กับทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพชรต้องขอลาไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะร่ำรวยเฮงเฮงเฮงค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ